สวัสดีครับนะครับผมเดย์พรีเมียมครับวันนี้จะมาปล่อยรถให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทนลินค่ะนามสกุลวงพุ่ม
อ่า นะครับอ่าหรือว่าคุณพี่จุ๋มนะครับเดินทางมาจากชลบุรีวันนี้มาออกรถรุ่นอะไรครับพี่จุ๋มครับ
สี่ประตู ซีแอล
สี่ประสี่ประตูนะครับ แอล ดี เอ สีบรอนเงินใช่ครับผมอ่าพี่จุ๋มทำอาชีพอะไรครับ
ค่ะ
อ่านะครับลูกค้าทำอาชีพค้าขายอ่าทำไมถึงออกรถอีซูซุครับหลักๆเลย
เคยใช้ อีซูซุ
เคยเป็นลูกค้าเก่าอีซูซุนะครับผมอ่าแล้วทำไมถึงเลือกออกรถกับเดย์ครับผม
ก็คันแรกก็ออกกับเดย์
อ๋อนะครับอันนี้เป็นลูกค้าเก่าอ่าครับผมแล้วเป็นไงครับเรื่องบริการเรื่องสัญญาเป็นไง
บริการดีมาก
ครับผม
สัญญาผ่านไว
ครับผมอาจะมีอะไรฝากให้กับลูกค้าบ้างครับ
ก็ อยากเชิญชวนให้มาออกรถกับเดย์นะคะ เพราะว่าเดย์บริการดีทั้ง
ครับ
ก่อนจะออกรถแล้วก็หลังรับรถก็บริการดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่านะครับลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจรถอีซูซุป้ายแดงทุกรุ่นนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า เก้า สี่ หก สามวันนี้เดย์กับลูกค้าลาท่านนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ